จริงๆก็เราคุยกันตลอดว่าก็คิดถึงการวิ่งเหมือนกันนะเพราะว่าหลังจากที่เริ่มโควิดต่างๆแล้วนะคะ social distance แล้วก็นี่น่าจะเป็นงานแรกๆเลยที่ได้กลับมาจัดแบบ full option แล้วก็มีมาตรการการป้องกันที่ดีมากๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากเชิญชวนให้หลายๆคนที่เป็นนักวิ่งหรือคนที่อยากจะวิ่งเพราะว่าระยะเนี่ยมีตั้งแต่3กิโล5กิโล10กิโล21กิโลคือมีทุกระยะให้เลือกเลยก็ยังสามารถสมัครได้อยู่นะคะสามารถดูได้ที่
ค่ะ
Facebook หรืออะไรก็ตามแล้วก็
อ่า
เป็นเขาบอกว่าเป็นเส้นทางโรแมนติกเป็นเส้นทางสวยงาม
อ่า
ค่ะ
วิ่งเรียบหาดอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศนี้
อ่า ได้เจอพี่หญิงพี่ตุลไหมคะวิ่งรอบนี้
ก็เลย ต้อง
ก็คิดว่าจะไป
น่าจะไปวิ่ง3 โลครับ
โรแมนติกต้อง
อ่ะเดี๋ยวจริงเหรอ
จับมือ จับมือน้อยไปโรแมนติกต้องจับมือกันวิ่งไหมคะ
ค่ะต้องยังไงดี
ไม่น่าจะได้จับมือค่ะเพราะว่าสะบัด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าไม่ก็ปกติต่างคนต่างวิ่งกันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นงานที่แบบโอเคพี่เขาตกลงว่าเดี๋ยวพี่มาวิ่งเพสหญิงนะอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยแบบ คอยผลักดันคอยกดดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับเพราะในช่วงนี้ด้วยสถานการณ์
ค่ะ เนาะ
ก็ถ้าสำหรับคนที่จะต้องวิ่ง half เอาหญิงเป็น 10K ก่อนละกันเพราะว่า half ให้พี่ตุลพูดละกันถ้าเป็น 10K ก็อาจจะต้องซ้อมเริ่มซ้อมคือตัวหญิงเองหญิงก็วิ่งแบบอาทิตย์ หนึ่งวิ่งประมาณ3วันอะไรเงี้ยวิ่ง5โล2วันวิ่ง10โลวันหนึ่งคือซ้อมให้หัวใจเราแข็งแรงเพราะว่าหลายๆคนที่วิ่งเป็นประจำเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเป็นปัญหาแต่ถ้าคนที่ห่างจากการวิ่งมาแล้วแบบสักอาทิตย์2อาทิตย์อย่างเงี้ยมันเหมือนกันมันต้องเริ่มต้นใหม่ค่ะก็เริ่มกลับมาซ้อมได้แล้วไม่งั้นเดี๋ยวถึงเวลาจริงๆยิ่งเป็นจังหวัดที่เป็นทะเลมันอาจจะมีเนินมันอาจจะมีเขามันอาจจะมีอะไรเงี้ยอาจจะทำให้เกิด เรื่องของระบบการหายใจหรือหัวใจหรือขาที่ยังไม่แข็งแรงอะไรเงี้ยก็ต้องเตรียมพร้อมตัวเองด้วยถ้า 21K ให้พี่ตุลพูด
ค่ะ
จริงๆเรียกว่าระยะ10กิโลกับ21กิโลเนี่ยอยากจะ
นะคะ
เก็บไว้สำหรับนักวิ่งที่วิ่งประจำอยู่แล้วดีกว่าเพราะว่าถ้า
ไม่เป็นไรค่ะ
หนังป๊อกเลย
โป๊
พี่เข้าใจพี่เข้าใจ
โอเค
ครับก็คือถ้าคนที่ไม่ได้วิ่งประจำหรือว่าห่างการซ้อมไประยะหนึ่งแล้วจะกลับมาวิ่ง10หรือ21เนี่ยก็อยากจะต้องประเมินตัวเองนิดหนึ่งไม่งั้นจะแบบเดี๋ยวจะเจ็บเดี๋ยวจะวิ่งไม่สนุกขึ้นมาก็สามารถไปวิ่ง3หรือ5กิโลได้
ค่ะ
อ่ะจริงๆมันต้องป้องกันตัวยังไงบ้างเพราะตอนนี้โควิดก็ยังอยู่
ครับ
คือจริงๆในมุมของมาตรงนี้ไหมลูก <laughs> คือจริงๆของในมุมนักวิ่งอะค่ะพอมันอาจจะแออัดแค่ช่วงปล่อยตัวพอจังหวะที่ต่างคนต่างวิ่งมันจะเป็นเพสตัวเองแล้วบางทีก็ระยะของการวิ่งมันห่างกันอยู่แล้วด้วยระยะเขาเรียกว่าฝีเท้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ว่างานนี้พอเป็น new normal แล้วการปล่อยตัวเนี่ยเขาจะเปลี่ยนมันจะไม่ได้ไปออกันทุกคนแล้วเขาจะแบบเป็นเวฟก็คือเราจะมีเวลาปล่อยสมมติเราแบบ
ค่ะ
ตี 5บางคนแบบตี 5:15อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นระยะมันก็จะห่างตั้งแต่สตาร์ทละ
แล้วเรื่องของการ ให้น้ำปกติก็จะเป็นแบบว่าเป็นขวดแบบเป็นแก้วกระดาษหรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นขวดที่สามารถถือไปได้เลยดังนั้นเนี่ยเรื่องของความสะอาดอะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่า ลอดภัยในระดับหนึ่ง
อย่างเราต้องป้องกันตัวไหมในการวิ่งมาราธอนเพราะเราเป็นคนรักการวิ่งด้วย
ก็ป้องกันเพราะว่าแต่จริงๆอ่ะคนที่ออกกำลังกายก็จะมีภูมิคุ้มกันอยู่ในประมาณนึงนะแต่ว่าที่สุดแล้วเราก็ต้องป้องกันตัวเองแหละเพราะอย่างหญิงคิดว่าหญิงก็ยังไม่ได้กลับไปวิ่งแบบเป็นงานวิ่งจริงจังก็อาจจะมีพกหน้ากากบ้างหลังจากวิ่งเสร็จเข้ามารับเหรียญก็อาจจะต้องใส่หน้ากากหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเราเองเราก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกันค่ะหญิงยังคิดเลยว่าหญิงอาจจะถือขวดน้ำวิ่งด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพื่อที่แบบว่า ไม่ต้องแบบเข้าไปออในจุดที่ให้น้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขามีเบลให้
รู้แล้วนะ
แต่ตอนวิ่งก็ใส่หน้ากากไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
ไม่ควรครับเพราะมันใช่มันจะหายใจไม่ทันถ้าเป็น
หายใจไม่ออก
ค่ะ
อันตรายมากกว่าก็คือถ้าแนะนำเวลาวิ่งในที่ที่คนเยอะๆเราก็คือดูว่าคนข้างหน้าเขาอยู่ไหนคือพยายามอย่าไปวิ่งจี้แล้วก็คือถ้ามันมีที่ก็คือแบบสมมติเขาวิ่งอยู่ตรงนี้แล้วก็วิ่งฉีกออกมาให้มันอย่าไปวิ่งตามลมอะไรพวกนี้
อย่าวิ่งจี้
อ่ะแล้วถ้าเป็นแฟนกันต้องวิ่งกันยังไงครับ
อ่า ทำเป็นไงคะ
วิ่งห่างๆครับ
<laughs> อย่าวิ่งจี้เนี่ยชอบวิ่งจี้
เว้นระยะ
เออ
อ่ะอัปเดตเรื่องความรักบ้างค่ะ
อย่างคู่เราตอนนี้อืม
ยังไงบ้างคะ
3 ปีแล้วครบรอบ3ปี
3
ค่ะ
ครบ 3ปีหน้า4 แล้วเนาะ
ปี 3 ปี
ค่ะ
เอายังไงพี่ตูน
เร็วมาก
เอ๊ะ
ยังไง
ให้พี่ตุลพูด
ค่ะค่ะพี่ตูนค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ครับก็ดีครับราบรื่นดี3
ดียังไงคะ อืม
ปีแล้ว
มันดียังไงคะ3ปี
ดียังไงก็
ว่าหว่าต้องการอะไรคะ ว่าอยากต้องการให้แตกหักหรือว่ายังไง
ยังไม่มีทะเลาะกันอะไรหนักๆครับก็
ค่ะ
อืม
รีวิวแฟนให้ฟังหน่อยสิคะ
รีวิวเหรอครับ
รีวิว
ก็ เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นครับ3 ปีเสมอต้นเสมอปลาย
อืม
คุยกันเหมือนเรียกว่า
ค่ะ
เป็นเพื่อนเป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เหมือนแบบเป็นคู่ที่แบบว่าเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันไปแล้วอะค่ะคือไม่ได้เป็นมุมที่แบบถ้าเป็นแฟนก็คงมีลักษณะของความเป็นหึงเป็นห่วงกันอันนี้เราอยู่ในจุดที่แบบมันก็มีจังหวะช่วงแรกๆที่มีหึงหวงกันมันผ่านจุดนั้นมาแล้วมันผ่านมาจุดของความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วตอนนี้ก็เหมือนเราอยู่กันไปแบบประคับประคองแล้วก็ทำความเข้าใจกันไปทุกวันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรเป็นคู่ที่รู้สึกว่าไปได้เรื่อยๆ
ปรึกษา
ถือว่ารวดเร็วไหมแป๊บเดียว3 ปีแล้ว
3 ปีแล้ว
เราอายุมากกันแล้วด้วยค่ะ <laughs> คิดว่า
อะไรอะไรก็เร็วเนาะ
อะไรอะไรก็เร็วไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เออ
ค่ะ
เรื่องวันเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งานแต่งงานล่ะคะเร็ว
หลายคนก็
อย่างเงี้ยพี่หญิง
ไหมคะ
ให้พี่ตุลพูดอ่ะ
เดี๋ยวมา
พี่ตูน
พี่ต้นพูดเหรอ ก็มีคุยกันครับ
ค่ะ
ค่ะสรุปว่าเลิก
ครับก็
เป็น
เป็นยังไงคะพี่ตูนตอนนี้
เรื่องแต่งถึงแล้วคะ
เลิกยังไม่มีเลิกครับเพียงแต่ว่าตอนนี้คือที่ผมสัมภาษณ์ครั้งที่แล้วคือบอกว่าจะให้ผู้ใหญ่ คุยกัน
ค่ะ
ฮะก็มีที่ไปทานข้าวด้วยกันก็คือทางบ้านคุณพ่อคุณแม่ผมไปเจอคุณแม่น้อย
วันแม่
วันแม่ใช่ก็ไปทานข้าวด้วยกันแล้วก็มีเกริ่นๆแจ้งทางแม่น้อยก็เหมือนแจ้งทั้งสองฝ่ายอะครับว่าเรามีความคิดนะว่าอยากจะมีพิธีการอะไรกันในอนาคต
ค่ะ ค่ะ
เออ
ครับ
เริ่ม
แต่ว่ายังไม่ได้บอกวันยังไม่ได้กำหนดอะไรแบบนี้
แสดงว่าผู้ใหญ่เริ่มคุยกันเริ่มโอเคขึ้น
ผู้ใหญ่ก็ คือเรียกว่าผู้ใหญ่รับรู้แล้ว
ค่ะ
ครับ
หรือผู้ใหญ่ต้องเร่งหาเรื่องไหมคะ
เออใครเป็นคนดูฤกษ์คะ
หาเลิกก็เราน่าจะเดี๋ยว
เดี๋ยวก็
น่าจัดการกันแล้วก็
ใครมีพระที่เลื่อมใสนะ ก็เอามาลองเอามาเวทเวลา แต่ว่าตอนนี้หลัก ๆ คือสำหรับตัวหญิงเองอะหญิงแค่รู้สึกว่าอย่างเพื่อนที่เราสนิทมากอย่างเจนนี่อะไรเงี้ยเราก็อยากให้เขาอยู่ในงานวันนั้นด้วยอะไรเงี้ยก็คงต้องดูในเรื่องของโควิดด้วยค่ะว่าที่สุดแล้วจะบินกันมาได้เมื่อไหร่แล้วความปลอดภัยเพราะว่าเจนก็ลูก3คนแล้วก็มีเพิ่งคลอดคนหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยก็มันเป็นองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยแต่ก็ plan ว่าอาจจะเป็นปีหน้าแต่เป็นช่วงไหนก็ต้องดูกันอีกที
จริงๆ3 ปีคือพร้อมหรือยังคู่เรา
ถามว่าพร้อมไหมมันผมว่าการแต่งงานมันไม่เป็นอะไรอะเป็นจุดเริ่มต้นเหรอ
จุดจบ
ควรพร้อมไหมเนี่ยจุดจบ
จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นอินว่าอินละคร
ก็คือเป็นเรียกว่ามันต้องค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนกันไปแต่ว่าถามมีใครพร้อมจะแต่งงานไหมผมว่าคงไม่มีใครตอบได้ว่าแบบพร้อมแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
แต่คู่เรายังไม่มีซีน
ซีนยังไงครับ
ซีนขอเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน
เก็บไว้เซอร์ไพรส์ครับ
แสดงว่าพี่มีคิดไว้
แสดงว่าแอบคิดไว้แล้ว
คือที่เซอร์ไพรส์คือไม่มี
อีก4 ปีอีก5 ปี
คือที่เซอร์ไพรส์คือไม่มีเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์กว่า
เซอร์ไพรส์กว่า
จริงๆแต่หญิงแอบคิดว่ามีเซอร์ไพรส์เราตื่นเต้นต้องแต่งหน้ารอมา
โอ้โหจริงๆแต่งหน้าทุกวันเลยอะไม่รู้มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่แต่ว่าด้วยนิสัยพี่ตุลนะคะเขาไม่ใช่คนที่แบบว่าโอ้โหเตรียมจัดการอะไรเพื่ออะไรขนาดนั้นคือเขาเป็นผู้ชายมากๆแล้วเขาเป็นนักกีฬาเขาก็คิดว่าเขาอาจจะแบบไปวิ่งสัก100 โลกลับมาแล้วแบบสุดพอดีเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้
สุดแล้วก็เอาแหวนใส่มือพี่
พอดีเลยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างตัวเราเองคาดหวังไหมพี่ว่าภาพมันออกมาเป็นยังไง
จริงๆถ้าถามหญิงงานด้วยเราก็อายุเท่านี้แล้วคือเราคิดว่ามันให้เป็นความอบอุ่นเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยหญิงว่าน่าจะแบบ meaningful สำหรับหญิงมากกว่าเพราะว่าตัวหญิงเองก็อยู่กับคุณแม่มาตลอดอะไรเงี้ยอาจจะเป็นภาพแบบอยู่ด้วยกันทั้งครอบครัวทั้งครอบครัวพี่เขากับเราอะไรเงี้ยที่แบบหญิงว่าเงี้ยอบอุ่นกว่าไอ้ประเภทแบบคุกเข่าแล้วอะไรเงี้ยถ้า20ปลายๆคิดแต่ตอนเนี้ย30ปลายๆแล้วไม่ต้องคิดเยอะค่ะไม่ต้องคิดเยอะ
แสดงว่าปีหน้าแล้วแหละชัวร์
ชัวร์แล้วค่ะพี่ตุล
ก็คิดว่าครับน่าจะปีหน้าก็ยาวอยู่ธันวาก็ได้
อย่างวันที่12ที่ผ่านมาคุณแม่ว่ายังไงบ้างพอกลับบ้านคุยกับเรา
คุณแม่ก็บอกว่าก็เป็นรูปธรรมมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เราอะพร้อมหรือยังเป็นแม่บ้านกับเขาเป็นไหมทำอะไรเป็นบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นลักษณะนั้นมาก
แล้วเราเป็น
แล้วเป็นแม่บ้านโอเคไหมครับ
ตอนนี้หัดอะไรได้แล้วมั้ง
ทำกับข้าวได้แล้ว
อาทิเช่น
เอาล่าสุดเลยครับหม้อทอดไร้น้ำมันเอาไก่
เหมือนไม่รอดดูจากหน้าแล้วเหมือนไม่รอดเลย
หน้าว่าพี่
แต่ อุปกรณ์ไฟฟ้าบางทีมันคาดเดาไม่ได้ แต่ว่าเราตั้งเตาใส่กระทะเราทำข้าวหน้าเนื้ออร่อย
อันนี้คือเมนูมัดใจ
เมนูแรกและเมนูเดียว
คือแม่บ้านเน้นอุปกรณ์
ตั้งแต่โควิดใช่
ใช่อุปกรณ์เยอะมาก
แล้วอร่อยจริงไหมคะ
กินได้ไหมคะ
กินได้ไหมอันไหนครับข้าวหน้าเนื้อเหรอ
ข้าวหน้าเนื้อ
ข้าวเนื้อโอเคอะ
แล้วอย่างอื่นล่ะคะ
เมนูอื่น
ข้าวหน้าเนื้อนี่เกือบสำเร็จรูปแล้วล่ะมาถึงแบบฉีกอุ่นใส่ซอส
ไม่ผสมไอ้นี่เองผสมซอสเองนะ
จริงๆระหว่างพี่ตุลกับหญิงใครเป็นคนทำอาหารมากกว่ากัน
พี่ตุล พี่ตุลทำกับข้าวเยอะกว่า
ถ้างั้นเราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ย
นะ
ได้ทำได้พับผ้าได้
ได้ไหมฮะ
เห็นแววแม่สีเหลืองเขาไหมคะ
พับผ้าได้ จัดกระเป๋าเก่ง
นะพี่ตุลกังวลมากเลย ดูเหมือนว่าเราต้องทำเองเรื่อง
จริงๆพี่ตุล
ก็มีครับ
แววแม่สีเหลืองเขาไหม
เห็นไหมอ่ะก็คงมีอ่ะครับ
คงมี
เขาก็มีความตั้งใจนะจะทำกับข้าวทำอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพี่ตุลต้องการความแม่สีเรือนจากพี่หญิงมากแค่ไหน
ไม่ต้องการเท่าไหร่เพราะว่าจริงคือพี่เองตอนเรียนอยู่อเมริกาก็ทำอะไรเองหมดแล้วก็แบบกลับมาก็จริงจะช่วยทำให้เขาด้วยซ้ำทำกับข้าวซักผ้าอะไรให้
ไม่แต่ว่าเราพับผ้าได้
พี่ซักเราพับ
โอ้โหงานหนักงานเบา
แล้วแต่เรามีข้อแม้กันว่าถ้าเราทำกับข้าวอีกคนหนึ่งจะล้างจานถ้าใครทำอีกคนหนึ่งจะล้างจาน
แสดงว่าเรา standby ที่ล้างจาน
ตลอดเลย
พี่สิงห์
เนี่ยซื้อน้ำยาล้างจานซื้อแล้ว
เขามีเครื่องล้างจานแล้วนะ
อ๋อเหรอพี่แบบเดี๋ยวดูไม่เหนื่อยไงต้องทำให้ดูเขาจะได้เห็นใจ
แต่พี่วางแผนไว้ยังไงคะแบบว่าจะสร้างเรือนหอก่อนหรือยังไงกันดีอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้
มีคอนโดอยู่ใช่ไหมที่
ก็เรียกว่าอย่างคือด้วยความที่ต่างคนต่างอยู่บ้านตัวเองครับก็อาจจะสลับกันไปนอนคนละบ้านแล้วก็มีคอนโดที่ซื้อด้วยกันอยู่ครับ
อันนี้
อันนี้คือเป็นเรือนหอเลย
คงอาจ
ก็เรียกว่าเราเรียกว่า third place เราเรียกว่าคือคิดว่าแบบถ้าแต่งแล้วหญิงก็คงไปอยู่บ้านพี่ตูนแต่ว่าด้วยความที่หญิงกับคุณแม่มีกันอยู่สองคนแต่ว่าคุณแม่ก็จะมีพี่สาวหญิงอีกคนนึงที่เป็นพี่แบบพี่เลี้ยงกับเป็นพี่บุญธรรมอะค่ะแล้วกับลูกสาวก็เป็นหลานสาวที่อยู่บ้านเดียวกันคือบ้านหญิงจะมีผู้หญิงอยู่กันสี่คนก็เลยคิดว่าถ้าจันทร์ถึงศุกร์ก็จะไปอยู่บ้านพี่ตูนแต่ศุกร์แบบศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมานอนบ้านคุณแม่อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าคอนโดเสร็จก็อาจจะแบบด้วยความที่คอนโดมันข้างหลังมันสามารถวิ่งไปสวนเบญได้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าถ้าวันไหนเราแบบอยากจะไปวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าก็ค่อยไปนอนที่นั่นหรือว่าวันไหนที่หญิงแบบทำงานในเมืองแล้วรถติดมากก็ค่อยไปนอนคอนโดก็คุยกัน
วันไหนทะเลาะกันก็ไปนอน
ก็แย่
นอนที่สวน
ใช่พี่ตุลก็
นอนในสวน
พี่ตุลก็ไปนอน
ดาดฟ้า
สวนเบญด้วย
จริงคิดยังไงบ้าง step ต่อไปในการก้าวจะเป็นแฟนกลายเป็นคู่ชีวิต
ชีวิตเลย
มันหญิงไม่รู้เลยอ่ะหญิงไม่หญิงก็แค่รู้สึกว่าคงไม่ต่างมั้งคือมันคนเราอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจค่ะคือ status มันจะเปลี่ยนจากแฟนเป็นสามีภรรยายังไงแต่ว่าหญิงเชื่อว่าที่สุดแล้วอ่ะความเข้าใจของคนสองคนมันสำคัญที่สุดหญิงไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยตื่นเต้นหรืออะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ในมุมของเราที่เป็นผู้หญิงอะเนอะเราก็คงจะพยายามทำตัวเป็นแม่ศรีเรือนที่ดี จะพยายามเพราะว่ามันไม่เคยมี part นี้ในชีวิต แต่ว่าจะพยายาม
ก็เรียกว่าก็อยู่ดูแลด้วยกันดีกว่า ช่วยๆกันคือผมว่ายุคนี้มันไม่ใช่ จังหวะที่แบบผู้หญิงต้องอยู่บ้านทำกับข้าวอะไรแล้วอะคือ ถ้า เรา ถ้าใครทำอะไรได้ก็ช่วยกันดีกว่า
อันนี้วางแผนถึงขั้นจะมีน้องด้วยไหมคะ
ยังไม่ได้คิดค่ะแต่ว่าคุณแม่แม่น้อยเขาอยากให้หญิงฝากไข่ไว้ก่อนก็อาจจะมีฝากไข่ไว้ก่อนแต่ว่าก็ยังไม่ได้คือด้วยเราสองคนก็ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องบุตรอะไรขนาดนั้นก็คือไม่ได้ไม่เชิงไม่มีความเชื่อคือเรารู้สึกว่าเรายัง enjoy กับชีวิตแบบนี้แล้วก็ด้วยเศรษฐกิจด้วยสังคมด้วยหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ายังไม่ได้คิดถึงขั้น step จะมีลูกอะไรเงี้ย
อิสระนะคะ
ต้องแบกอะไร